สรุปข้อมูลจาก TU4 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ซึ่งใน TU4 นี้นะครับเราจะได้พบกับ monster ตัวใหม่นั่นก็คือ Gogmazios นั่นเอง จะเปิดให้เราเล่นในวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมนี้นั่นเองครับ และจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราตามไปดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Gogmazios เพิ่มเติมนะครับ เรามาทำความรู้จัก quest ที่มีชื่อว่า Siege กันบ้างก่อนดีกว่า ซึ่งเจ้า Siege นี้นะครับจะเป็น quest ปิดล้อมเนาะ ในภาค Monster Hunter World ที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับจากประสบการณ์เนี่ย quest ปิดล้อมนี้ก็คือเราจะต้องการผู้เล่นหลายคน ถึงแม้ว่าการเล่นรอบหนึ่งนะครับจะต้องการผู้เล่น สี่ คนก็ตาม และก็พบเจอได้กับ quest ซาฟีจีว่านั่นเองทุกคน และเจ้าตัว Gogmazios นี้นะครับสันนิษฐานคร่าวๆว่าน่าจะเป็น quest แบบ Siege เช่นเดียวกัน เพราะจากโปสเตอร์นะครับก็จะสังเกตว่ามันมี secret ลับซ่อนอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปที่ผมอัดแยกไว้นะครับว่า secret ลับนี้มันคืออะไร ตามไปดูกันเลย เมื่อพูดถึงปาร์ตี้แบบ Siege นะครับก็มีข้อสังเกตจาก secret หรือความลับที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพ Gogmazios กันสักนิดหนึ่งครับทุกคน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาจะได้ซ่อนเหล่า hunter ไว้ถึง แปด คนเลยด้วยกัน สังเกตดูดีๆนะครับ เราจะมีคุณลุงเฟเบียสอยู่ตรงนี้ หนึ่ง คน จะมีคนถือปืนคนที่ สอง มีคนใช้อาวุธดาบโล่คนที่ สาม มีคนเหมือนจะใช้ดาบยาวคนที่ สี่ มีคนระหว่างขาที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าใช้อะไรอยู่เป็นคนที่ ห้า แล้วก็จะมีคนถือปืน หก แล้วก็จะมีคนถือขลุ่ย เจ็ด แล้วก็ตัวเรานะครับตรงกลางก็คือ แปด กล่าวคือทางตัวเกมเนี่ยน่าจะสื่อว่าในการเล่นกับ Gogmazios เนี่ยน่าจะต้องเป็น quest แบบ Siege แน่นอน อันนี้คือเอามาไว้พิสูจนะครับว่าข้อสันนิษฐานของเราเนี่ยเป็นจริงเนาะ ซึ่งในการต่อกรเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบพร้อมกัน แปด คนเลยทีเดียวหรือไม่นั้นเนี่ยก็ต้องรอเฝ้าดูต่อไปครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเราก็มาล่ามอนไปด้วยกันได้เลย เรามาพูดถึงข้อมูลแรกกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเพิ่ม เอช อาร์ ให้ถึง หนึ่งร้อย นั่นเองครับทุกคน ก็ต้องพูดตามตรงเลยว่านะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น quest ใหม่ๆ quest ตามหาสร้อย หรือว่าเป็นชุด rare ส้มอื่นๆนะครับก็ต้องการ เอช อาร์ หนึ่งร้อย แล้วทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเตรียมตัวเพื่อไปต่อกรกับ Gogmazios ในวันที่ สิบหก นี้ คุณก็จะต้องฟาร์ม เอช อาร์ กันซะก่อนนะ ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นก็ ก็มาเล่นกับผมได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือเขาเนี่ยบอกว่าให้เราเตรียมอาวุธทั้งสองธาตุครับทุกคน ทั้งธาตุไฟแล้วก็มังกร ถึงแม้เจ้า Gogmazios นะครับจะเป็น Elder Dragon ตัวแรกที่เป็นธาตุไฟในภาคนี้เนาะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีน้ำมันเคลือบอยู่ครับ ซึ่งไอ้เจ้าน้ำมันดินที่เคลือบตัวครับก็จะต้องโจมตีด้วยธาตุไฟ จะทำให้ Gogmazios เนี่ยเผยจุดอ่อนออกมา และก็ทำให้เราตีง่ายยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนะครับก็สามารถใช้อาวุธธาตุมังกรเนี่ยตีสร้าง damage ได้เลย ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะครับก็ง่ายๆเลยครับทุกคน เพียงแค่เราเนี่ยสามารถเข้าไปที่แคมป์แล้วก็เซตอาวุธ สอง ชนิดนี้ไว้ด้วยกันให้เรียบร้อยก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณจะปรับเปลี่ยนถ้าใช้จอยก็สามารถกด D-pad เลื่อนทางขวาได้เลย แต่ว่าถ้าใช้เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับคุณก็สามารถกดปุ่มตัว X เพื่อเปลี่ยนอาวุธได้นะ มาพูดถึงเรื่องต่อมานะครับก็คือระบบของอาวุธอาเทียนนั่นเองครับทุกคนเผื่อใครยังไม่ทราบนะว่าเจ้าอาเทียนเนี่ยเราสามารถฟาร์มวัตถุดิบเนี่ยไปหาของ craft ได้เลย และมันก็จะมีทั้งจำนวนธาตุบอกด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของประเภทด้วยว่าเราจะเอา damage แบบ Attack เป็นหลัก หรือว่าจะเอา Affinity หรือค่าคีเป็นหลักอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนในการสร้างนะครับคุณยังสามารถอัปเกรดได้อีกขั้นหนึ่งแล้วในการอัปเกรดนะครับมันก็จะเป็นการสุ่ม skill นะว่าคุณจะได้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ธาตุเพิ่มมากขึ้น หรือว่า cri เพิ่มมากขึ้น damage เพิ่มมากขึ้น หรือว่าจะได้คมดาบเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งในเจ้า ที ยู สี่ ที่กำลังมาใหม่เนี่ยจะมีการอัปเกรดมากขึ้น ซึ่งในการอัปเกรดนี้จะใช้วัตถุดิบของตัว Gogmazios เองด้วยครับทุกคน แล้วทางเกมเนี่ยก็ได้เพิ่ม quest ใหม่ๆ เพื่อเข้ามาถาวรเป็น quest ต่อกรกับราเทียน แล้วก็ quest ต่อกรกับโอโดการอน ซึ่ง quest นะครับจะมีชื่อว่า King of a Faraway Sky แล้วก็ Master Race Call นั่นเองครับสอง quest นี้นั่นแหละจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปฟาร์มอาวุธอาเทียนกันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง อ๋อที่สำคัญมันเข้ามาถาวรแล้วด้วยนะ ซึ่งในอาวุธอาเทียนที่จะอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือมันจะมีพวก skill เข้ามาใหม่เพิ่มเติมให้เรานั่นเองครับแต่ผมยังตอบไม่ได้จริงๆนะว่า skill ที่เข้ามาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไว้รอตัว Official Update มาหรือว่าตัวเกมอัปเดตมาแล้วเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน มาพูดถึงระบบต่อมากันบ้างนะครับซึ่งจะปลดล็อกตอนคุณ เอช อาร์ หนึ่งร้อย เป็นต้นไป จะเป็นระบบในการอัปเกรดชุดเกราะนั่นเองครับทุกคน ในตอนนี้นะครับทาง Monster Hunter Wilds เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดชุดเกราะเพื่อเพิ่มค่า Defense อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าระบบใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าในส่วนของ Transcending ครับ ซึ่งเจ้า Transcending เนี่ยจะปลดล็อกในชุดเกราะ Rarity ห้า แล้วก็ Rarity หก ให้คุณเนี่ยสามารถอัปเกรดในเลเวลที่สูงยิ่งขึ้น ได้ค่า Defense ที่เยอะยิ่งขึ้น พร้อมทั้งนะครับเราจะยังสามารถได้รับในส่วนของลูหรือเจ้าตัวเพชรที่เอาไว้ใส่ Decoration ต่างๆนะครับที่เอาไว้ใส่ skill เพิ่มเติมอีกด้วยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ไม่แน่นะครับ build tank ของผมเนี่ยอาจจะสมบูรณ์มากขึ้นจากระบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าเราจะมี build อะไรได้เล่นกันบ้างสำหรับใครที่เป็นสาย build damage นะครับถ้าคุณได้ build ดีๆยังไงในตอน ที ยู สี่ นะก็สามารถมาแนะนำผมได้นะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับจะมีวิธีการรวบรวมของ Armor Sphere ที่เอาไว้อัปเกรดชุดเกราะต่างๆในการเพิ่มเลเวลมากยิ่งขึ้นด้วยครับทุกคน มี quest event ที่เข้ามาถาวรแล้วนะครับที่เป็น quest ตีกบเขียวเนาะแล้วก็มีการตีอาจานาร์ด้วย แล้วภายในเกมนะครับจะเพิ่มในส่วนของเจ้าตัว Oracle Sight มาด้วยนะครับทุกคนมันจะเป็นในวัตถุดิบสำหรับการไป craft อาวุธอาเทียนเพื่ออัปเกรดนั่นเองครับเราจะสามารถเอาวัตถุดิบ monster ที่ไม่ค่อยได้ใช้อะไปย่อยได้ง่ายยิ่งขึ้น มาทำเป็นเจ้าตัว item นี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ ที ยู สี่ ที่เจ้า Gogmazios จะมานะครับทุกคน ก็อย่าลืมติดตามเฝ้ารอคอยแล้วก็ไปล่ามอนไปด้วยกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ